รู้รักภาษาไทย
ตอนไก่ได้พลอย
ไก่เอ๋ยไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกมาคุ้ยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ยแม่ไก่เรียกลูกไก่มาคุ้ยดินทำไมน่ะ
คุยหาอาหารนะสิ คุยไปคุยมาอาจจะได้ข้าวเปลือกก็ได้ แต่บางทีก็ได้อย่างอื่น
ได้อะไรล่ะ
ได้พลอย เคยได้ยินนิทานเรื่องไก่ได้พลอยไหม ที่ว่าไก่ตัวหนึ่งคุยหาอาหารในลานบ้าน เจอพลอยเม็ดหนึ่ง ก็บ่นว่าพลอยสู้ข้าวเปลือกไม่ได้ คนที่ไม่รู้ค่าของของสิ่งที่ใครๆเห็นว่ามีค่า ก็มักจะถูกเปรียบว่าเป็นไก่ได้พลอย ไก่ได้พลอย เป็นสำนวนเปรียบเทียบหมายถึงผู้ที่ได้สิ่งที่มีค่าแล้วไม่รู้ค่าของของสิ่งนั้น
แล้วพบกันใหม่นะครับ
รู้รักภาษาไทย